สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เราจะพาทุกท่านนะ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
พาเข้าไปชม หลวงปู่ดู่ วัดสะแก อันนี้เราก็อยู่ปากทางเข้านะครับก็จะเข้าเข้าซอยไปประมาณ เกือบสองโลได้นะเกือบสองโล ทุกท่านนี่เข้ามาในซอยกันนะครับ นะวันนี้ก็พาไปชมวัตถุมงคล นะของหลวงปู่ดู่กันนะว่าจะมี รุ่นไหนอัปเดตกันบ้างนะ ก็มาบ่อยอยู่เหมือนกันนะสำหรับวัดสแกนะหลวงปู่ดู่ วันนี้ก็มีโอกาสมาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะมาหลวงพ่อกันก็เลยแวะมาถ่ายบรรยากาศหลวงปู่ดู่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะก็มาอัปเดตวัตถุมงคลกันด้วยแล้วก็ชมบรรยากาศของวัดสแกนะครับ ก็เข้าไปเรื่อยๆเลย สำหรับใครที่ สนใจวัตถุมงคลจากวัดโดยตรงเลยนะจากวัดโดยตรงเลยก็สามารถติดต่อทัก นะไลน์นะครับ มาได้นะหรือว่าเพจ Facebook เลาะไปทัวร์นะก็
อีกสามร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
เป็นช่องทางการติดต่อ นะอีกช่องทางหนึ่งได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่สนใจวัตถุมงคลแท้จากวัด นะครับราคาวัด นะบวกค่าเดินทางนิดๆหน่อยๆนะร้อยสองร้อยนะครับผมก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมันนะก็เป็นการสนับสนุนช่องเลาะไปทัวร์ด้วยนะก็เรียนเชิญนะครับ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
นะเรียนเชิญก็ใครที่สนใจ ที่จะเช่าวัตถุมงคลแท้จากวัดนะก็สามารถติดต่อมาได้ก็ทางช่องก็จะมีการประกาศ
อีกแปดร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวัดสะแก
นะในชุมชนนะ นะประกาศในชุมชนว่าอาทิตย์นี้จะไปวัดไหนวัดไหนนะก็สามารถฝากเช่าได้นะครับ นี่เรา จะถึงวัดกันแล้ว นะอีกแปดร้อยเมตรด้วยกัน นี่ขับตามทางมาเรื่อยๆเลยจาก ถนนใหญ่นะเข้ามาในซอย นะครับมา หลวงปู่ดูนะ วัดสะแกนะครับ ก็ พาทุกท่านมา ชมบารมีนะหลวงปู่ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับทุกคน นะ นี่น่าจะอยู่ข้างหน้านะอยู่ข้างหน้าเลยใกล้ถึงแล้วอยู่ข้างหน้าเลยนะพาทุกท่านขับรถเล่นเลยวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมมีอะไรดีๆนะครับมาแบ่งปันก็เดี๋ยว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยวัดสะแก
แจ้ง นะครับทางช่อง ก็จะแจ้งนะครับผมนะ
แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
นี่ถึงกันแล้ววัดสแกนะ วัดสแก ทางเข้านะครับ นี่วัดสแกหลวงปู่ดู ทุกท่าน เดี๋ยวเข้าไปบริเวณตัววัดกันนะ นี่เลยรถก็ จอดเยอะเลยสำหรับใครที่อยากมาปฏิบัติธรรมนะก็สามารถ มาได้นะที่วัดนี้ก็เขาก็มีปฏิบัติธรรมนะครับ นะโอ้คนก็ถือว่าเยอะนะ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เข้าไม่ได้หรือเปล่านะ เราจะเข้าไม่ได้อ่ะเดี๋ยวหาที่จอดรถกันสักครู่นะครับ หาที่จอดรถกันก่อน อ่าถึงวัดกันแล้วนะ นี่บริเวณ วัดสแก หลวงปู่ดู รถก็ เยอะเลยสำหรับคนที่มา ทำบุญที่วัดนะ จะพาเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นี่เดินตรงมาตรงนี้ นี่ กุฏิ หลวงปู่ดู กุฏิหลวงปู่ดู นะครับ เราไปด้านในกัน ด้านในนี้ เชิญรับพรหลวงปู่ดูนะครับ นี่ก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่ดูที่ กำลังจานนะจานอักขระ ลง วัตถุมงคลในกุฏิท่านเลย นี่กดเพื่อรับพรนะสแกนกดเพื่อรับพร
เตสังทีฆายุกามหาเตจามหาปัญญามหาโภคามหายสาปัญญวีสุตยัญจะภวะติงสะโสรัตตกจาติตี
สาธุครับ
เอติทิธนังลาภังโสทิภาพยังสังปนังสิทธิอายุวันโน จะโภคังวุฒิวาตันภวัตสาจะอายุจะชีวติทิภวันตุเต ตังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิสัพพะสิทธิภวันตุเต
สาธุครับ
เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้ว
ครับ
อย่างพระเหนือคงชอบอยู่นะสวยแต่ก็คงไม่มี มีมี คง แต่ก็ไม่แต่ก็เอาที่นี่แหละ ไม่ได้ มีแต่ที่ที่สวดเองเขาแจกฟรีอ่ะมันขึ้น
ตรงนี้ครับ ที่ผมนะครับใช่ไหมผมอยาก
มีสีแดง
สีแดง เอาแบบเรื่องไม่เรื่องครับ
เอาไปทำสวดมนต์
เอาแบบมีกล่องนะ คนละแบบนั้นกัน ครับ
ถ้าเหรียญปีพวกนี้คือทันหลวงปู่เสก
ทันครับ ใช่ทีนี้ทันหมดเลยครับ
อันนี้ทันไหม
ทันหมดเลยครับเนี่ย
ทันหมดนะรุ่นไหนไปเนี่ย
สมเด็จปีสองเจ็ดครับ
สองเจ็ด
โรคไตอะไร
น่าเก็บครับ
รวมดิ
เพราะเพราะว่าผมมันแตก
อ๋อ
มันก็เลย
เอาเลยแล้วกัน
ก็ครับ ได้เท่าไหร่แล้วจับปล่อยปล่อยมาเท่าไหร่แปดสิบล้าน
พันห้านะ อันนี้ไม่ทันแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าไม่ทันแล้ว
แต่แถบเหลืองมาเนี่ยทันหลวงปู่
อ๋อเนาะอืม
อย่างนั้นเป็นย้อนยุคทั้งหมด
ครับ
มีอะไรอาจารย์ผมไม่ได้สะสมอะไร แมวแมวก็แมววัดไงไม่ยกให้วัดไปสิ เลี้ยงไม่ได้ก็ไม่ต้องเลี้ยง แมวแค่สองตัวเอง
จ่ายไปเอาตบได้ผมสองดอก
ฮะ
ตบได้ผมสองดอก
พูดอะไร
ตะกรุดได้มาสอง
ตบวันนั้น
ไปได้เหรอ
ผมอะ
ปีหกสาม
อาจารย์เฮ้ยเดี๋ยวให้ลูกศิษย์
หกสาม
อะไรก็ไปก็ไอ้ใช่กันนั่น ไม่ก็มาเปิดทีหลังเป็นปีแล้วไม่เอา
ไม่มีแล้ว ไอ้ไอ้ดันเสา
หมดแล้วหมดตลอด
ไม่
เดี๋ยวก็หมดก็อีก
พรุ่งนี้ก็ปิดแล้วมั้ย
เฮ้ยนี้ปิดแล้ว
พรุ่งนี้ปิดเลย
ปิดแล้วคนใหม่
ปิดแล้วเดี๋ยวก็ที่เหลือเนี่ยผมขอมาไว้ที่
ในปิด แผ่นใหญ่เหรอ
ละสามพันสามพัน เช่า
โอ้ยอย่างเสียถ้าไปได้นะที่เศษ แล้วอย่างเรา ใครจะเอาละ
มันต้องทำตู้เพิ่ม
ความเข้า
แล้ว ผู้ใหญ่บอกเขาเอาเขาเอาเพิ่ม
ประมาณนั้นได้ไหม
อ๋อ
เป็นปูน
แต่ยังไม่ตรง
ปูนใช่ไหม
ใช่เป็นปูนครับ
เป็นลายเซ็นเลย
เห็นใครเอามาถวายเจ้าวาดไม่รู้
ใช่ใช่
ตะถึกตะถึกตะถึก
แผ่นขนาดแผ่นขนาดนี้ครับ
ตะถึกถือมา ห่อผ้ามาเลย เออเออใส่ตะกร้า จ้างเยอะ
ดอนหนึ่งก็จะแพงก็จะเขียนไว้
ว่า
ดอนเด็กแล้วก็หนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นรูปหลวงปู่ข้างล่างเป็นรูปบัวข้างหลังเขียนว่าคุมบัญโยครับ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวผมจะไปให้เจ้าวาดเขา โยมเขาทำ สร้างอาคาร
เอ้ลูกพี่มันมันมันไปสองบล็อกไปปล่อยจับปล่อยไปแล้วใช่ไหมสองบล็อกว่างเนี่ย
ปล่อยปล่อยไป
ใช่ปะ
อันไหน
บ่าวเห็นบล็อกมันว่างอยู่
แค่ลงเบื้องสูงไม่ได้ซื้อไปให้แม่ อร่อย
มีมีไหม
นี่ทำไมว่าจะ
รูปหนึ่งร้อยบาท
อันนี้ทำเอง
แล้วเอา
มีสี่แบบ
อันนี้อันนี้อันอันเท่าไหร่เท่าไหร่
ครับวันนี้นะเช่ามานะปีสองเจ็ด นะครับนี่ปีสองเจ็ดนะ ราคาวัด หนึ่งพัน นะ นะครับทันหลวงปู่ดูนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น อ่าเป็นหลวงปู่ดูเป็นเหรียญปีหกเจ็ด สวยๆเลยนะครับ นี่ปีหกเจ็ด สองร้อยนะราคาวัด สองร้อยนะครับแล้วก็เป็นนี่ พระพรหมนะองค์ละร้อย นี่ สวยๆองค์ละร้อย เดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยนี่นี่ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ วัดสะแกอยุธยาปีหกเจ็ด ราคาไม่แรงนะครับ นะส่วนอีกเหรียญหนึ่งเป็น ปีหกห้านะ นี่ สวยๆ นะครับด้านหลัง ครับ ก็แบ่งปันนะ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวจะส่งให้นะครับนี่ จากที่เราเช่าวัตถุมงคลนะนี่หอวัตถุมงคลหลวงปู่ดู่นะครับ มาสามารถมาชมวัตถุมงคลของหลวงปู่ดู่ได้นะครับมีทั้งทันและไม่ทันท่าน ต่อไปนะเราจะไปพระอุโบสถกันนะก็มีหลากหลายที่เลยที่ให้เราได้เข้าไปชมกันนะครับ นี่ อุโบสถนะเชิญนมัสการพระประธานนะในพระอุโบสถนะ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในนะครับ เป็นพระอุโบสถของวัดสแก ด้านในมีพระพุทธรูป สวยงาม ก็เป็น บรรยากาศภายในวัด นะครับสแกนะที่พาทุกท่านมารับชมกันนะนี่ มากราบหลวงปู่ดู่นะครับวัดสแก ไปครับทุกท่าน ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะครับนะ นะที่พาทุกท่านมารับชมกันนะครับ ก็ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามนะ สำหรับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับก็จะพาไปที่ไหน นะครับไปกราบ หลวงพ่อ ที่ไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะจะไปวัดไหนก็ จะมาอัปเดต ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ตรงด้านโน้นเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์สามารถ เข้าไปชมกันได้นะแต่เขาไม่อนุญาตให้ ถ่ายนะครับผมก็เลย นะไม่มีโอกาสพาทุกท่านเข้าไปชมกันนะบริเวณด้านโน้นนะครับผม สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับช่องเลาะไปทัวร์นะครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ